สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูโน้ตอีกแล้ว วันนี้มีทิปอะไรดีๆมานำเสนอด้วยกันนะครับ เราพูดถึงเรื่องการเล่นด้วยมือไปเยอะแยะนะครับกับเปียโน ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการเล่นด้วยเท้าบ้างอ่าเปียโนใช้เท้าเล่นได้ด้วยเหรอเล่นครับจะสังเกตว่าเปียโนจะมีที่เหยียบสามอันตรงนี้นะครับ มันคืออะไรบ้างทำงานอะไรมาบ้าง อันนี้ตอบกันแทบจะทุกชั่วโมงในการสอนเปียโนของผมเลยนะครับ เรามาดูตัวขวามือกันตัวที่เป็น สำคัญที่สุดในการเล่นคือตัวนี้ นะครับ เราเรียกตัวนี้ว่า Damper Pedal นะครับ นะครับ Damper Pedal มันทำหน้าที่อะไรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่จำเป็นมากๆในการเล่นเปียโนนะครับ จะเป็นเปียโนอะคูสติก แกรนด์เปียโน หรือเป็นเปียโนดิจิตอลเปียโนไฟฟ้า ขาดตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ เอาละก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้กัน ถ้าสมมติว่าครูโน้ตเล่นโน้ตตรงนี้ กดโน้ตค้างไว้ เป็นไงบ้างครับ เสียงมันยาวใช่ไหมครับ แต่พอครูโน้ตเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วปล่อยมือออก เสียงมันจะเงียบทันที มันจะเบานะครับ สมมุติว่าเล่นเพลงอะไรก็แล้วแต่ออกมา เช่น มันแข็งไปหมดเลย ฟังแล้วมันไม่เพราะเลยนะครับ เราอยากได้ความกังวานของเสียงจะทำอย่างไรดี เพราะว่าพอเราปล่อยมือออกปั๊บ เสียงมันก็จะเงียบ นี่คือธรรมชาติของเปียโน เห็นไหมครับ ต่อให้เราเล่นด้วยสเลอแล้วก็ตาม มันก็จะเสียงขาดความกังวานไป เราจำเป็นที่ต้องมาเรียนรู้ตรงนี้นะครับ การใช้งานตัว pedal damper ตรงนี้นะครับ ว่ามันใช้งานอย่างไร damper ตรงนี้จะทำหน้าที่ให้เสียงเปียโนเนี่ยมันมีความกังวานและยาวขึ้น แม้กระทั่งเราปล่อยมือออกไปแล้วอ่ะลองมาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ยาวขึ้นเยอะเลย มันจะยาวอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันหมดไปเอง หรือเราปล่อยเท้าออก มาพิสูจน์กันอีกทีหนึ่ง จะเงียบทันที เห็นไหมครับ เอาละบางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันก็ เข้าใจละ เล่นให้เสียงยาวก็เหยียบไปเท่านั้น แล้วทำไมจะต้องมารู้จักว่ามันใช้งานอย่างไร เอาละครับ ถ้าใช้ไม่เป็นอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าใช้ไม่เป็นเสียงมันจะตีกันเละเทะแบบนี้เลยครับ ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะว่าเสียงเก่ายังไม่ทันจะหมดหางเสียงเลยเสียงใหม่ก็มาทับกันไปซ้อนกันไปซ้อนกันมาทำให้เพลงที่จะไพเราะกลับกลายเป็นน่ารำคาญฟังแล้วปวดหูปวดกะโหลกนะครับเอาละมาดูวิธีการใช้งาน Damper Pedal กันว่ามันใช้งานอย่างไรง่ายนิดเดียวครับ Damper Pedal เนี่ยเราจะใช้หลักการในการก็คือหลังจากที่เรากดที่ลิ่มคีย์บอร์ดไปแล้วนะครับแล้วถึงจะเหยียบตรงนี้ตาม อีกทีนะครับ หรือจะเหยียบไปพร้อมกันเลยก็ได้ เห็นไหมครับ นะครับทีนี้ การเปลี่ยนหรือการปล่อย pedal เนี่ยใช้อย่างไรสมมุติว่าครูโน้ตเล่นคอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด F คอร์ด G นะครับแล้วใช้ damper ไปด้วย เราก็คือจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เราเปลี่ยนคอร์ดนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่น A minor F G C นี่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนเล่นเปียโนทุกคนเนี่ยขาดตัวนี้ไม่ได้นะครับ ครูโน้ตเองเคยไปเล่นเปียโนไฟฟ้าที่มันไม่มี Damper Pedal เนี่ยความรู้สึกเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราทานข้าวอ่ะ ไม่มีช้อนส้อมอ่ะถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่ถ้ามีช้อนส้อมจะดีขึ้นกว่านี้เยอะเลยอะไรประมาณนั้นนะครับเอาละอันนี้ก็เป็นเทคนิคการเล่น Damper Pedal หรือบางคนอาจจะเรียกว่า Sustain ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับมันคืออันเดียวกัน ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในการเล่นเปียโนแบบหนึ่งนะครับทำให้นอกเหนือจากเทคนิคการเล่นบนนิ้วแล้วตรงนี้จะมีเป็นอุปกรณ์เสริมทำให้เพลงมันไพเราะมากขึ้นนะครับหลายๆเพลงถ้าขาดตรงนี้ไปคงไม่เพราะแน่นอนอ่ะมาฟังกัน เป็นไงบ้างครับอ้าวล่ะวันนี้รู้จักกับวิธีการใช้ Damper Pedal อย่างถูกต้องแล้วกลับไปฝึกกันดูนะครับแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าเพลงของคุณนั้นไพเราะขึ้นเยอะเลยถ้าคุณใช้ตัวนี้เป็นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ